สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มีออเดอร์ ออเดอร์หมวกกันน็อกครับ ก็เลยอยากจะมาถือโอกาสนะครับ แนะนำ สวัสดีครับผม ถือโอกาสแนะนำหมวกกันน็อก RONIN นะครับ ทรงหล่อๆนะครับ เป็นหมวกมอกนะครับ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละใบนะครับ อันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผม อันนี้เลยนะครับ วันนี้มีออเดอร์เป็นลายเต่านะครับ อันนี้เป็นหมวกกันน็อกยี่ห้อ RONIN นะครับ RONIN นะครับ ทรงถ้าเอาจริงๆก็เป็นทรงเหมือนกับคล้ายๆ agv นะครับ แบบ racing เลยนะครับ ที่บอกว่ามอกนี่คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นมอกใหม่เลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ส่งกับขนส่ง Flash Express นะครับ ส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พอดีวันนี้พี่มินมีออเดอร์สองใบครับ เป็นลายเต่านะครับ อ่า สปอยเลอร์สวยงามนะครับทุกคน สปอยเลอร์สวยงามนะครับ ชิลจะค่อนข้างดำนิดนึงนะครับ ชิวหน้าหมวก อ่า ชิวหน้าหมวกค่อนข้างดำนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของเขาครับผม RONIN นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ วันนี้พี่มินก็เลยถือโอกาสไลฟ์ไปเลย เพราะว่าต้องเตรียมหมวกนะครับ ให้ลูกค้าสองใบนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน รวมส่งนะครับ Flash Express นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวหยิบลายอื่นมาให้ดูนะครับ ขอบคุณครับสำหรับรางวัลที่สาม โอ้โห ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาดูอีกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่งทำช่องจริงๆจังๆนะครับ ได้สองเดือนนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับอีกลายหนึ่งลายเวนอมครับทุกคน เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะเวนอม ออกแนวอารมณ์สไปเดอร์แมนนะฮะเวนอมนี่ ประมาณนั้น ก็ลายนี้ก็ดูดุดันดีนะครับอ่าสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนอะไรพวกนี้หนังพวกนี้นะฮะ ก็ได้อยู่นะ สปอยเลอร์ก็สวย เช่นเดิมมอกเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีออเดอร์สองใบ ลายลายเต่าและเวนอมนะครับ อ่าเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนิดนึงว่าเราก็มีหมวกประมาณนี้ อ่า ก็ไม่เยอะมากแต่ก็เยอะอยู่นะ สำหรับร้านบิ๊กไบค์โซนใต้ก็ ถือว่าหัวหัวนะ <laughs> อวยตัวเองครับ ก็ช่วงนี้เงียบนิดนึงก็บอกตามตรง เงียบนิดนึงแต่ก็ยังมีงานหน้าร้านนะครับงานหน้าร้านงานซ่อมบำรุงรักษาดูแลก็ มีต่อเนื่องนะก็อย่างที่อัพอัพคลิปไปเป็นคลิป short บ้างคลิป คลิปแนวนอนบ้างนะครับก็มียังมีงานต่อเนื่องนะครับ งานค้างก็เยอะนะครับ แต่ก็โอเคก็ drop ลงนะครับ drop ลง drop ลง ก็ไม่นิดนึงนะก็ใช้ได้ <laughs> แต่งานขายก็ยังมีอยู่นะครับอย่างเงี้ย หมวกกันน็อกอะไรเงี้ยยังได้ส่งลูกค้าสั่งซื้อทางเพจทาง YouTube Facebook อะไรก็พี่มินยังยังโอเคอยู่นะจุดนี้ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะพยายามพัฒนาระบบไลฟ์นะครับออกมาเรื่อยๆตอนแรกคิดว่าคิดว่าทุกคนจะชอบแบบ สาระความรู้ ทำโพลมาถามนะครับว่าเอออยากอยากชมคลิปแบบไหน สรุปไม่ทุกคนชอบฟังเสียงท่อครับรีวิวเสียงท่อพุ่งปื๊ดเลยนะครับบอก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องการรีวิวเสียงท่อ Big Bike โอเคจัดไปครับคลิปต่อๆไปพี่มินก็จะเน้นนะครับพี่มินก็จะเน้น รีวิวเสียงท่ออะไรพวกนี้เพิ่มมากขึ้นเฮ้ยนี่เพื่อนเราเอง เพื่อนเราเองครับ เด็กระเบิดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เออ แฟบิโอ ควาตาลาโลนะครับ ก็ปีนี้ก็จะ ย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นชุดของปีที่แล้วนะครับปิโตนัส ยามาฮ่านะครับ อ่ะเรามาดูหมวกกันต่อนะครับก็ผ่านไปหนึ่งลายเต่านะครับ หนึ่งลายเวนอม สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งล้านคนนะครับในตอนนี้นะฮะ กันเองทั้งนั้นเลย นี่เลย RONIN อีกหนึ่งใบ RONIN อีกหนึ่งใบนะครับ ที่จะมาเอามาให้ดูนะครับ ก็ เรียกปลาบางคนเรียกลายปานิโมนะครับ ลายปานิโมนะครับผม มอกครับมอกเนี่ย ครับ อันนี้ก็ชิวดำเช่นกันครับ อ่า ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ รวมส่ง Flash Express ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แค่โทรมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับ ก็ สั่งซื้อได้เลย โอนเงินปุ๊บ ส่งของปั๊บภายในวันนะครับ ถ้าเกิดอยู่บริเวณพื้นที่ที่แฟลชจะส่งไวก็อย่างเช่นกรุงเทพอย่างเงี้ยก็ บางครั้งก็ วันเดียวถึงเลยนะครับ next day นะครับ สปอยเลอร์นะครับ นี่ พี่มินจะมาพี่มินจะมาโม้หมวกตัวนี้นิดนึง เป็น bilmola นะครับ bilmola รุ่น แท็กคอนนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะแปลกตรงนี้ เป็นหมวกเต็มใบก็ได้นะครับ มีคางเรียบร้อยนะครับ นี่ full face เหมือนหมวก full face เลย มีคางเรียบร้อย เห็นไหมครับ แต่มันสามารถถอดคางออกได้ครับทุกคน เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ถอดคางเป็นยังไง นี่ มีปุ่มนะครับ ตรงนี้ สองปุ่มเป็นล็อกอยู่นะครับ เมื่อเรากดนะครับทุกคน สามารถที่จะดึงออกมาได้ นี่เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ นี่ถอดออกมาแล้ว เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะเป็นหมวก Open Face นะครับ เป็นหมวกเปิดหน้าเลย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คิดว่าหายากแล้วแหละ ก็เหลืออยู่สองใบ ชิว เป็นชิวใสนะครับ แล้วก็มีแว่น นี่เป็นยังไงล่ะ ฮ่า มีแว่นนะครับ นี่แว่นที่ว่านะครับ มีมีปุ่มนี้สไลด์นะครับ นี่ นี่เข้าออกได้ ใช้งานในเมืองทั่วไปก็สะดวกนะ พี่มินคิดว่าอย่างนี้นะ นี่ก็เป็น Open Face เลย ช่องรับลมระบายอากาศเยอะมากด้านบนนะครับ นี่เยอะมากเลย นี่เห็นไหม มีเยอะเลยตรงนี้ สปอยเลอร์เล็กน้อยนะครับ บางๆ แน่นอน bilmola มอกอยู่แล้ว เป็นที่รู้กัน ล็อกเป็นแบบ แบบง่ายๆนะ ไม่ใช่ดีดีลิงนะ นี่ ทุกคนเห็นไหม เวลาใส่ เวลาเราจะปิดคางคืนนะครับ ก็ไม่ยากนะ มันจะมีมีตรงนี้อยู่ เรียกว่าอะไร แหลมๆเนี่ย นะครับ แล้วก็มีช่อง ตรงนี้มีช่องอยู่นะ เสียบเข้าไปเลย เห็นไหม พี่มินจะทำให้ดูนะ นี่แค่ ดันเข้าไปอย่างนี้ อ่า เป็นที่เรียบร้อย มีคางกลับตามเดิม อ่า เห็นไหม สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้าดูตอนนี้ทั้งหนึ่งล้านคนทั่วประเทศ <laughs> อยากทำอะไรดีอ่ะ วันนี้ว่างเอาจริงๆ ก็มีออเดอร์หมวกสองใบก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดแนะนำหมวกนะครับ นี่ไรเดอร์ใบนี้ก็หล่อนะ นี่ไรเดอร์ใบนี้ก็หล่อ คล้ายๆอะไร คล้ายๆ เอ็กซ์ ทเวล Digiro อ่ะ ไดจิโร่ ดิจิโร่อ่ะ พี่มินมีอยู่ใบหนึ่ง มก ชิวใส มีแว่นใน นี่ เป็นยังไงล่ะ ไงแฟบ แข่งอีกเมื่อไหร่อ่ะ <laughs> เราเล่น นี่ตอนนี้ใครดูเราอยู่บ้างเนี่ยครับ เอ่อ หนึ่งคนทั่วประเทศ นี่ยังไงก็ถ่ายมาแล้วก็ถือโอกาสโม้นิดนึง นี่เรามีใบนี้อยู่นะครับ พี่มินมีใบนี้อยู่ ใบนี้นะครับ เจ๊ปัดของเรานะครับ ได้ซื้อมาตอนงาน เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะครับ น่าจะที่ชลบุรีถ้าจะไม่ผิดเป็นงานแข่งขันรถวิบากระดับโลกนะครับ ในงานนั้นนะฮะ bilmola ได้ทำหมวกกันน็อก limited ออกมานะครับ เป็นเหมือนลายไทยนะครับทุกคน นี่ ตรงนี้เขียนว่า สองพันสิบสาม นะครับ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที เอฟ เอ็ม เอส ซี ที นี่ เอฟ ไอ เอ็ม Motocross World Championship of Thailand นะครับ นี่เราโม้นิดนึง ใบนี้เรามีเก็บไว้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ไม่เคยใส่ไม่เคยใช้ เก็บไว้อย่างเดียว ดูลายข้างหลังนี่ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะครับทุกคน bilmola ไทย เอ็ม เอ็กซ์ จี พี Limited Edition ศูนย์สองเก้า สองสองสอง นะครับ ใบที่ ยี่สิบเก้า ของ สองร้อยยี่สิบสอง ใบ ทั่วโลกนะครับ และแน่นอนเราคงยังเก็บไว้นะครับ เพราะเราชอบ เป็นความทรงจำดีๆของเรานะครับ ที่เราได้ไปเที่ยวที่งานนี้นะครับ อันนี้โม้นะครับ ไม่ได้ขายนะ เอามาโม้เฉยๆนะ ดูลายไทย ลายไทยนะครับมันปวดใจ โอเคทุกคน งั้นพี่มินขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะ อ่า อยากดูไลฟ์เกี่ยวกับอะไร งานหน้าร้าน รีวิวท่อบิ๊กไบค์ ขับขี่บิ๊กไบค์ อะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้ ใต้คลิปนี้ก็ได้ แล้วเราจะเอาไปพัฒนาเอาไปปรับปรุงคำติชมต่างๆ คำแนะนำต่างๆนะครับ คลิปต่อๆไป แล้วก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ยังไงฝากทุกคนนะครับ ติดตามนะครับ ช่องของเราเพจของเรานะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ปุ่มแชร์ของท่านมีความหมายกับพวกเราเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ